ได้ไปแก้ไขคลิป
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องป๋ามดอยู่ยาวค่ะ
ครับ
ป๊อปสุชาดาค่ะ ต้องพูดช้าๆ ถ้าพูดเร็วคลิปมันจะไปเร็ว แล้วมันจะไม่ถึง8 นาที
เหรอเออโอเคนี่นอนไหน
สวัสดีช่องป๋ามด ไอเป็นที่พักรายวันค่ะ ยังหารายเดือนไม่ได้
แป๊บเดียว
กนาซีน่าจะอยู่ไปก่อนสัก10 วันนี่แหละ
เออมันจะตกเหลืออีก10 วันนี้10 กว่าวัน
มันหาไม่ได้อ่ะ มันได้มันก็อยู่ไกลก็พักรายวันเอาดีกว่า
ดี
เผ็ดหนามาก
นี่มันมา
กินไรบ่ได้กินเผ็ดปลาโคเหรอเผ็ดเนี่ยเผ็ดมาก
อะไร
กรอบกรอบปี
มะม่วงครับผมแฟนคลับ FC ครับผม
ป้าต้องเอาช้อนตักกินสิ
อันเนี้ย อร่อยกว่ากิน
แต่มันเผ็ดมากเลยค่ะ
เออแต่มันโอเคนะ
โอ้
มะม่วง
ป้ากินได้ไงคำใหญ่มาก
นี่
มันเผ็ดมากเลยนะ
อืม
ไม่ไหว
ยำมะม่วงนะ เออเผ็ดเว้ย เผ็ดน่าดูเหมือนกันเนี่ยแฟนคลับ FC มะม่วงยำของน้องปันปัน
ว่ามีคนกินแล้วเสียดาย กินให้เยอะให้หมดเด้อป๋าเสียดาย
กินไม่เอากิน
กินเยอะแล้วเสียบคอช้อนชอบกินปลาร้าเหรอ
มากินพอมากินเป็นตอนอยู่เนี่ย กินเป็นตอนที่มาเนี่ย เดินสายตอนก็กิน
บ่มักปลาร้าก็เอาเมียเล่าว่าได้ดอกค่ะ
เออใช่
เว้ย บอกตะคืน
ยังไม่มีเวลาเป็นผู้จัดการเฉย
ผู้จัดการ แห่งชาติ
เอออะไรก็ช่าง จะโดนไล่กลับแล้ว เหนื่อย จะกลับไหมนะ
จะกลับตลอด แล้วบอกให้ฟังเรา
เหนื่อยว่ะ เหนื่อยจริง
ส่วนมากคนเราชอบเอาใจนำทาง หมายถึงไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืออะไรที่ทำไม่เป็นก็ช่าง แต่ถ้าใจมันชอบ มันจะพาตัวเข้าไปมองหันเอง
ใช่
ก็เหมือนป๋าไง
อืม
ผู้จัดการที่น่ารัก มาแล้วบักเซลมาแล้ว กินอิ่มแล้วมันจะเอามาให้หมูกินน้ำ
แม่ลุงเขาไอ้นี่ไง
เดี๋ยวเบิ่งดู
สมปักอะไรเนี่ย
จะว่าเหลือผลจะเอามาผล
โอ้ยมันไม่ได้เหลือ
มาเวลา
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้บ่เผ็ดหมักเซลค่ะหมักเซล
แหมนึกว่าไอ้นี่นะนึกว่า
ถ่ายรูปกันนะวะ ถ่ายรูปก่อนนะทุกคน
นี่เขาเรียกอะไรผักอะไรนะ ผักแซวเหรอ
บักเซล
บักแซวอันนี้บักแซวครับผม
เอาโทรศัพท์ข่อยอีกเครื่องนึงไปใส่ละ
บักแซว
ก็จะเดินมานี่
ตำเองเหรอส้มป๊อกส้มป๊อกตำเองเหรอ
ไปเข้า ห้องแม่ลุงเลยออกมาไม่ได้
ตำเองเหรอ
ไม่ได้ตำค่ะหนูหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ปลาร้าใส่คลุกคลุกคลุก
ยำ
เออเฮ้ย
เพราะว่าถ้ากินทั้งลูกมันต้องทิ้งเม็ดไง
อะไร แม่งเลย
เหรอ
หนูขี้เกียจกินเม็ดมันก็ไอ้นี่หั่นเอา
อ๋อมันเป็นเม็ดเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นลูกไงคะลูกกลมๆ
บัก เหรอ
มีเม็ด
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยผมเพิ่งเคยกินในชีวิตเนี่ยเรียก
อ้าว
หนูก็เพิ่งเคยกินเมื่อวานไอ้น้องจินน่ะตำอ่ะ
ผักอะไรผักอะไรนะ
น้องจินตำแซ่
เรียกอะไรนะ
อร่อยใช่ไหมคะ
บแห้ง
บักอะไร
แถวบ้านหนูเขาเรียกมะกอกน้ำนะ
คนไทยเอิ่นบักกอกน้ำ
ไอจินเรียกอะไรจิน
คนลาวเอิ่นบักแซว
บักอะไร
เพิ่นหนูบ่ฮู้จักจ้ะเพิ่นพาเอิ้นบักแซวหนูก็เลยเอิ้นบักแซว
มะกอก
บักกอกน้ำมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เหรอ
ที่ในมันจะมีอันเป็นโคนๆน่ะไม่ใช่โคนหรอกเป็นอะไรเสียบๆออกมาน่ะ
อืม
ในมันจะเป็นแข็งๆแม่บักกอกน้ำแม่
แม่มันจะเป็นลูก
แต่อันนี้ว่าแม่นบักกอกน้ำแต่เขาบอกว่าคนไทยเรียกมะกอกน้ำ
ชี เฮ เฮ ชีชีชี
ใช่คนจีนก็เรียกมะกอก แต่หน่วย
ผู้ฟังเอ๋ย
พี่มดเรียกอะไร
มะกอก
มากกล่าวถึงนางลาประทุม
มะกอก
มะกอก
มาแสนลำบากสาแล้ว
บักแคลนี่ไม่รู้จัก
หนูก็ไม่รู้จักหนูเรียกตามเพิ่น
ปทุมมาแสนลำบากมาเลี้ยงหมูค่อย
เอา
หนูรู้จักแต่บัก
หลับใส่หา
แก้แล้วทำไมไม่แก้วะ
อาหารให้แก่หมู
รู้จักแต่บักดัด
ใจโอสูแต่ละวันย่อนคิดน้ำลูกชายเจ้า
ไง อร่อย ทำอร่อยเหรอ
ใจอาวรณ์กับประทุม
อร่อยไหมคะ
เออ
มา
ฝีมือจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลย
อุ้ย
ปทุมมาอยู่ไหน
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแค่ปรุงแค่นั้น
เออแต่ปรุงคนเราอยู่ที่ปรุงนะอาหารเนี่ย
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวปฏิภาคก็ได้
ทำเหมือนกัน
ถ้ามีสี่กุมารสี่กุมารมาเห็นเจ้าแม่เหี่ยมแสนนานาสาแล้วแต่อยาก
แต่อยู่ที่
หูเหตุพอที่คนเบาสารกัน เลยสิพากันล่องใจเมของ เลยสิพากันล่องเมของตนอยากเห็นแจ่หมดมูกับกุมารทั้งสี่ต่อได้เลยครับ
ถึงจากเราอย่าง
ใช่แล้วนี่แหละต่อจากนี้แหละ
ไม่แล้วจะเลิกตอนไหนอ่ะยัง
ใครจะมาเล่นแทนมีไหม
เย็นเนี้ย
มีใครเล่นแทนไหม
ค่ะปทุมมาแล้วเหรอ
เอาว่าทีนางเอกมาไม่รู้ ว่าทีปทุมมา
ไป
ว่าที่ตลอด
โอ้ยดี มา วางไว้ โรสภาพของคุณ ภูมิใจเสนอ
ประกอบ อืม
การเข้าเรียนต้องตอบในส่วนมือเขาถึงใจอ๋อใจออก
อร่อยครับ
เขามีไอเดียในการดี
ใช่
หลากหลายเอายกมาดู
คะ
เมื่อกี้มันถ่ายไม่ได้ขึ้นถ่ายบนเวทีอ่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่ โอเคนะ
ค่ะ
<coughs> สาวน้อย
คะ
คือสาวน้อยป่ะ
ใช่ค่ะ
แดนเซอร์
ใช่ค่ะ
โอเคนะหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมิ้นค่ะ
ฮะ
ชื่อมิ้นค่ะ
มาจากไหน
มาจากหนองบัวค่ะหนองบัวลำพู
ฮะ อะไรนะ
หนองบัวลำพูค่ะ
อ๋อโอเคนะโชคดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
สั่ง ไปเกิดหมองไม่ได้นี่ ไปเป็น เอาน้ำแดงมันหวานโอ้เปรี้ยวๆกินเปรี้ยวๆฮะ
เดี๋ยวเบาหวานนะกิน เดี๋ยวเบาหวานนะกิน กินบ่อยๆเบาหวานนะกิน
ไม่เป็นไร50แล้ว
เกิดมาคุ้มค่านะ
คุ้มค่าแล้ว
50พอดีป่ะ
อีก2 ปี50
อ๋อเพิ่ง48 78นี่เหรอ
48
โอ้โห
ถ้าเป็นเบาหวานก็
หน้าตาหน้า
รักษาไป10 กว่าปีก็60ก็โอเค
ไม่หรอกหน้าตายังดูเด็กเลยหน้าตาเหมือน38
ผม
<coughs> โอ้ย
เอาเปรี้ยวๆนะหนู ต้องเรียกหนูนะ
หนูได้ไงเขาอายุเท่าไหร่แล้ว
เรียกหนูเรียกหนูให้มันชุ่มกระชุ่มกระชวยไง
แม่ค้า ไม่ไม่มีผัว เขาอยู่ไปอยู่มามีผัวไปแล้ว
โอ้โห รุ่นนี้ไม่มีผัวก็
อ้าวเขาอยู่โสดตั้งนานแล้วมาขายของที่เนี่ย
ใช่ไหม
เออเนี่ยแม่ค้าเนี่ย อันนี้โอ้ยแฟนเขามีที่มีทางแถวนี้เยอะ
เยอะแกขายวันหนึ่งได้หลายหมื่น
เออได้หลายตังค์อยู่
สาธุสาธุ
อืม
ก็ทายอย่างกัน
ไม่ยังล่ะ เอาตัน
เจ้าไปใส่มากคอยหาเจ้าหลายมือบ่เห็นเพื่อบาทสิ
ตัวอะไรนะพ่อยังค่ะ เขานัดกันกี่โมงอ่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้า
ฮะ นัดเย็นเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประมาณเที่ยงกว่าๆนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวแกมา
โอเคฮะบรรยากาศ ตอนเย็นๆก่อน เลิกงาน ก่อนจบการซ้อม ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับติดตามป๋ามดครับ